ให้น้องตองกับน้องหนึ่งได้ทายกันว่าหลังจิ๊กซอว์เนี่ยเป็นพระรุ่นอะไรสร้างปีอะไรเป็นเนื้ออะไร เฮ้ยโอ้โหมั่นใจเลยอะ เฮ้ยวันนี้เขามากับความร้อนแรงนะฮะมามากับพริกแกงนะฮะนั้นเรามาดูภาพทั้งหมดก่อนครับ สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะแล้วก็รายการใหม่ของผมนะฮะตัวจริงพระเครื่องนะฮะ เป็นรายการที่จะตามหาตัวจริงพระนะฮะว่าเขามีความรู้และความสามารถนะครับเหมาะที่จะเป็นตัวจริงหรือเป็นที่หนึ่งไหมในวันนี้นะฮะซึ่งเรามีสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเรานะฮะเป็นคอร์สออนไลน์ของเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะคอร์สออนไลน์นะฮะจะเป็น Facebook กลุ่มปิดนะฮะก็จะมีวิธีการดูพระเบื้องต้นนะฮะชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์แบบละเอียดจะมีพระองค์จริงให้ดูนะฮะและยังมีภาพนิ่งประกอบนะฮะเพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะฮะถ้าสนใจก็สามารถ inbox เข้ามานะฮะหรือ Line แอทไซน์ เอ็ม หัตถ์เทพนะฮะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับวันนี้นะฮะเรามารู้จักกับผู้ชำนาญการวันนี้ที่จะมาเล่นเกมกับเรานะฮะเดี๋ยวให้ท่านแรกแนะนำตัวก่อนเลยฮะ
สวัสดีครับผมหนึ่งเครื่องแกง
หนึ่งเครื่องแกงหรือพริกแกง
เครื่องแกง
เครื่องแกงใช่ไหมเปลี่ยนเป็นพริกแกงก็ได้นะไม่เป็นไรต่อเลย
สวัสดีครับผมตองชาญชวัฒน์ครับ
ตองชาญชวัฒน์หรือตองนครนายก
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมชาญชวัฒน์นี่มาจากไหนฮะ
ได้ครับ ชื่อจริงของผมครับ
อ๋อชื่อจริงเลยนะก็เป็นฉายาในวงการนะของทั้งสองคนนี้นะฮะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มทายว่าหลังแผ่นป้ายเนี่ยจะเป็นพระรุ่นไหนนะฮะเป็นพระปีอะไรนะฮะแล้วเป็นเนื้อหามวลสารคือเนื้ออะไรนะฮะเปิดแผ่นป้ายหนึ่งแผ่นป้ายแล้วตอบเลยจะได้ห้าคะแนนถ้าไปเปิดแผ่นป้ายที่สองเนี่ยก็จะลดเหลือสี่คะแนนจนเหลือสามคะแนนสองคะแนนแล้วก็คือหนึ่งคะแนนซึ่งเกมก็จะง่ายๆแบบนี้นะฮะมีทั้งหมดห้าแผ่นป้ายห้า ห้าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
โอ้โห สุดยอดมากนะเอาโอเคนะฮะ เริ่มดูแผ่นป้ายแรกก่อนนะฮะ ให้น้องตองกับน้องหนึ่งได้ทายกันว่าหลังจิ๊กซอว์นี้เป็นพระรุ่นอะไรปีอะไรแล้วเนื้ออะไรครับผมให้ทั้งสองคนเนี่ยคุยกันว่าจะเอาหมายเลขไหนก่อน
ลองเลือกเลย
แปดครับพี่
อ่ะหมายเลขแปดนะฮะทีมงานครับหมายเลขแปดครับผม อุ้ย ถ้าใครรู้แล้วสั่นกระดิ่งได้เลยฮะแล้วตอบไปเลยฮะ ดิ่งก่อนฮะโอ้
เป็นรูปเหมือนใบโพปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนื้อเกสรครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะเป็นคำตอบที่ผิดครับผม ตามน้องตองครับ
ผมยังมองไม่ออกครับคุณพาครับ
จริงเหรอ เดาก็ได้มั้งตอนนี้เป็นสิทธิ์ของเราแล้ว อาผ่านนะฮะต่อไปเปิดแผ่นป้ายไหนต่อฮะ
แผ่นป้าย ที่หกครับ
เฮ้ยโอ้โหมั่นใจเลยอะเฮ้ย
สมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดเนื้อเกสรครับผม
โอ้โหตอบแบบมั่นใจมากนะฮะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ น้องหนึ่งเครื่องแกงนะฮะ
โอ้โหซูมด้วย
ซูมด้วย
น้องหนึ่งได้คะแนนนำไปก่อนนะฮะสี่คะแนนครับผม
ขอบคุณครับ
แผ่นป้ายแผ่นที่สองเลยฮะทั้งสองท่านสามารถเลือกเลขได้เลยฮะ
หนึ่งก่อนเลยครับ
เอาหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเดือดลางเลย
ไม่มีพิมพ์เลยครับมีแต่เนื้อดำๆครับ
เฮ้ยโอ้โหน้องหนึ่ง
ภาพหลังจิ๊กซอว์น่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับแต่ก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีครับ ขอเดาว่าเป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างปีสองห้าสองสองเนื้อผงใบลานครับผม
โอ้โหฮะวันนี้เขามากับความร้อนแรงนะฮะมามากับพริกแกงนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ
โอ้โห
พี่ดูยังไง
อ่าต่อไปนะครับจะเป็นน้องตองครับที่มีสิทธิ์ได้ตอบนะฮะ
ผมขอหมายเลขห้าครับ
หมายเอาไม่ข้ามเลยใช่ไหมเอาหมายเลขห้าเลยครับ
ไม่ตอบครับดูไม่ออกครับยังไงก็ดูไม่ออกครับ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห รุ่นอะไรครับน้องตอง
ปิดตากระหนกข้างวัดสารคืนสองห้าสองหนึ่งในเวลา
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะเห็นแค่นิดเดียวนะฮะเขาสามารถทายได้เลยนะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดนะฮะ
ขอฉีกครับขอฉีกเดาว่าเป็น ทางโลหะครับ
โลหะแล้วเหรอฮะ
ครับ
จากเนื้อผงมันเป็นโลหะนะฮะตอบเลยครับ
เหรียญพัดยศปีสองห้าหนึ่งหกครับผมเนื้อทองแดง
ตรงไหนเป็นรูปพัด
นั่นนะครับลายใบพัดลายหน้าลายใบพัดเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยเป็นแหลมๆลายพัดยศ
อ๋อ โอ้นี่ โดนตัวไหนมา ไม่ยอมเปิดแผ่นป้ายด้วย
ไม่เปิดครับ
ทายเลยโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดครับผมต่อเลยฮะ
หายเลยครับ หมายเลขเก้าครับ
อ่าหมายเลขเก้านะฮะ โอ้โหยิ่งเปิดยิ่งงงนะ <laughs> ผมยังงงเลยฮะ
พี่หนึ่งพี่
เปิดไหม
เปิดนี่เกือบจะหมดแล้วนะ
รูปยันนั้น
ตอบเลย
เฮ้ย โหน่ามั่นใจมากเลยฮะ เอาให้ครบเลยนะ
<laughs> ต่อเป็นภาพผงปิดตายันดวงเล็กเนื้อใบลานปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ย
พี่นี่สายสูงปะเนี่ย
นี่นอกจากเขาจะมี จินตนาการที่สูงอะนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลยเป็นคำตอบที่ ถูกครับโอ้โห
โอ้โห ขอบคุณครับ
รู้ได้ไงอะดูยังไง
ตรงนี้เป็นบริเวณนี้จะจะเป็นขี้ปลิ้น
อือหือเป็นไงล่ะ
จากการกดพิมพ์ของเนื้อใบลานแล้วจะเป็นเขาเรียกเส้นด้านนอก
อ๋อเป็นเป็นยันใช่ไหม
เส้นยันด้านนอกยัน
แล้วตรงนี้เป็นอะไรนะฮะ
สุกิติมาเป็นขี้ปิ้นครับเป็นขี้ปิ้น
โอ้โหสุดยอดมากนะ น้องหนึ่งนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
นะ
สูงโคตร
ต้องเปลี่ยนฉายาเป็นหนึ่งยันดวงนะฮะตอนนี้น้องหนึ่งมีคะแนนทั้งหมดเจ็ดคะแนนนะฮะโอ้ตอนนี้นำ
ขอบคุณคร
น้องตองไปแล้วนะฮะ
ับ
แผ่นป้ายที่สามนะฮะเช่นเดียวกันเราจะมาให้ทายว่าหลังจิ๊กซอว์นี้เป็นพระรุ่นอะไรปีอะไรแล้วเนื้ออะไรครับผมเปิดแผ่นป้ายได้เลยครับ
เลขหกครับ
อุ้ย
กดต่อนะ
เฮ้ยโอ้โหเอาสิ
ปิดตาจัมโบ้สองเนื้อผงเกสรปีสองห้าสองหนึ่ง
ปีอะไรครับ ดูจากแววตาแล้วแบบมีความมั่นใจมากเลยนะตรงไหนเป็นช่วงของ
หัวเข่าหรือเปล่าครับ
อ๋อนี่เป็นหัวเข่านะ
ใช่ครับแล้วก็ล่องศอกครับข้างบนข้างบน
อ๋อนี่ ตรงนี้อ๋อนี่เป็นนี่เป็นแขน
อ่าใช่ครับ
นี่เป็นศอกมีความเป็นไปได้สูงนะฮะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับผมอ่า น้องหนึ่งครับผม
หมายเลขสามครับ
อ่าหมายเลขสามนะฮะ เฮ้ยโอ้โหนี่มันส่วนไหนเนี่ย เห็นอะไรบ้างครับ
รู้อย่างเดียวน่าจะเป็นเนื้อเนื้อ
เห็นอย่างเดียวครับเนื้อฉ่ำมากแล้วแพง
เนื้อฉ่ำมาก
เนื้อฉ่ำมาก
ด้วยครับ
<laughs> ถ้าให้ตอบว่าเป็นเนื้อเกสรก็คือใช่เลยใช่ไหม
ครับ ถ้าตอบเนื้อใบลานก็
ใช่ครับ
อ๋อ
โง่มากเลยครับ
<laughs> จากลักษณะแล้วเนี่ยเห็นอะไรบ้างครับตึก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 
มีความเป็นไปได้นะที่จะเป็นใบหน้าขององค์พระ
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เป็นรูปใบหน้า
เป็นไปได้ครับ
เป็นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อ่ะ
เอาแล้วแม่น้องหนึ่งกดอยู่คนเดียวเลยไอ้ตองไม่กดเลย
ขอตอบเป็นพระผงของขวัญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อผงเกสรครับ
เนื้อ โอ้โหตอบแบบมั่นใจมากนะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
ไม่ใช่ ผมว่าใช่นะ
เปิดแผ่นต่อไปไหมฮะ
เปิดครับหมายเลขห้า
ทีมงานครับหมายเลขห้าฮะ โอ้โห พระรุ่นเลยครับ
พระผงกรรมฐานเนื้อผงเกสรปีสองห้าสองหนึ่ง
โอ้โห มาแห่ไม่ธรรมดาจริงนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ
สองห้าสอง
มันเหมือนหัวเข่าเลยอ่ะพี่หนึ่ง
มีสิทธิ์ตอบเราต้องใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับอ่าน้องหนึ่งครับตอบเลยฮะ
พระสังกัจจาย
โหไปถึงนู่นเลยนะฮะ ไปไกลแล้วนะพระสังกระจายแล้วตรงไหนเป็นส่วนพุงตรงไหนเป็นส่วนหน้าเดี๋ยวเพิ่งงงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่จะเป็นส่วนส่วนมือครับเป็นปางอุ้มทรัพย์นิ้วมือครับนิ้วมือต่อเป็นพระสังกัจจาย
ฮะ ปี
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสรครับ
เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะอ่า ตอนนี้ตอนนี้เหลือสองคะแนนแล้วนะจะเปิดไหมครับแผ่นป้ายต่อไป
เหลือสองคะแนนแล้ว
เปิดเถอะ
อ่ะเปิดจิ๊กซอว์ต่อไปเลยครับหมายเลขเลยฮะ
ตรงไกลๆหน่อยเผื่อเห็นที่เด็ด
มันเหลือไม่กี่แผ่นแล้วแหละ
หมายเลขเจ็ดครับ
เอาหมายเลขเจ็ดฮะ
โอ้โห
เห็นไหม
มัน
อ๋อ
พระผงกินบัวใหญ่สองห้าสองหนึ่งเนื้อเกสร
อ่าดูจากตรงไหนครับ
เหมือนข้างล่างมันจะเป็นฐานนะครับฐานขององค์พระฮะ
เอา
ผมก็เลยจินตนาการว่าน่าจะเป็นพระผงกินบัวใหญ่
น้องตองบอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฐานนั้นเรามาดูเฉลยเลยนะฮะพระผงกีบบัวใหญ่เนื้อเกสรปีสองห้าสองหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกครับผม ตอนนี้น้องตองมีสองคะแนนนะครับส่วนน้องหนึ่งเนี่ยมีเจ็ดคะแนนนะฮะเมื่อกี้น้องตองบอกว่า เราเห็นสังเกตเห็นเป็นฐานนะเป็นฐานแต่จริงๆอ่ะเป็นเม็ดพระศกนะฮะ
แต่ไม่ใช่ฮะ พระศกฮะ โห
อ่าไม่เป็นไรแต่ถือว่ามีจินตนาการที่กว้างไกลมากๆนะฮะ
หลอกหลอกครับข้างบนกลมๆแบบจะเป็นจันลอยหรือเปล่านะกลมๆอะไรเงี้ยครับแต่คือพศมันไม่ใช่ฮะ
อ่า แผ่นใบที่สี่นะฮะนั้นผมไม่รอช้าเลยนะฮะหลังจิ๊กซอว์นี้เป็นพระรุ่นอะไรปีอะไรแล้วเนื้ออะไรครับผมเปิดจิ๊กซอว์ตัวไหนก่อนดีฮะ
สองครับ
อ่ะสองครับผม มาอีกแล้วโอ้โหชวนสงสัย
โอ้โห ขอเปิดดีกว่าครับ
ฮะเปิดต่อใช่ไหม
บอกเปิดต่อเลยครับไม่ต่อเลยครับหมายเลขแปดครับ
เปิดต่อเลย จากรูปเนี่ยเห็นเป็นอะไรบ้างนะ
เห็นอย่างแรกครับเนื้อใบลานแน่นอนครับ
นะ เนื้อไป
เส้นอะไร
กำมะหยี่จากกล่องหรือเปล่าครับเคยเห็นกำมะหยี่กล่องนะฮะที่ว่ามากับผ้าผงรุ่นนี้
ครับ ครับ ครับผม
เป็นเป็นกล่องกำมะหยี่สีชมพูครับเราจะพบได้ในส่วนใหญ่จะเป็นพระปิดตาแล้วก็มีการสร้างเนื้อผงใบลานด้วย
อื
นะครับ
ม
ขอตอบครับ
โอ้โห
ขอตอบว่าเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตีเนื้อผงใบลานครับ
โอ้โห
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับผม
ดูจากตรงไหนพี่
ตรงบริเวณหมายเลขแปดน่าจะเป็นตรงบริเวณส่วนล่างขององค์พระซึ่งมันจะมีความขรุขระตรงบริเวณส่วนล่างด้านหน้าขององค์พระครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงนะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม สุดยอดมากนะ คุณหนึ่งคุณนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้นี่ส่วนไหนครับเนี่ย
เห็นไหมเขาบอกว่าเป็นส่วนด้านล่างขององค์พระ
อ๋อเท้าเท้า
นี้เป็น
กำไร
กำไลข้อเท้าโอ้โหคุณหนึ่งนี่ไม่ธรรมดานะ
กำไร
อ่า
ซึ่งแผ่นป้ายนี้นะฮะน้องหนึ่งจะได้สี่คะแนนนะฮะบวกของของเก่าเจ็ดคะแนนก็จะเป็นสิบเอ็ดคะแนนนะฮะส่วนน้องตองเนี่ยจะได้สองคะแนนนะฮะ แม่มันช่างห่างไกลเหลือเกินนะไม่เป็นไรนะฮะเรายังมีเกมให้เล่นอีกนะฮะต่อไปนะฮะแผ่นป้ายที่ห้าครับผม เปิดได้เลยครับ
พี่หนึ่งแล้วก่อนเลยครับ
อ่า เป็นหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้านะฮะ
เอาเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้โห คุณหนึ่ง
ครับ
คุณจะกวาดคนเดียวหมดเลยเหรอคุณไม่แบ่งน้องเขาเลยหรือไง
พี่สายส่งเนี่ย
จากรูปเนี่ยดูเหมือนเป็นเนื้อเนื้อผงเกสรครับผม
เป็นเนื้อผงเกสรนะฮะ
มันมีเหมือนเป็นลายลายเส้น นูนๆขึ้นมาจากจากพื้นองค์พระ
ครับผม อ่าเป็นพระรุ่นอะไรปีอะไรเนื้ออะไรครับผม
เป็นพระ พระปิดตา กนกข้างเนื้อเกสรปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับผมโอ้โหนิดเดียวจริงๆนะฮะสิทธิ์อยู่ที่
หมองแปว
น้องตองครับผม
ไม่ชัวร์ไม่ตอบครับเปิดหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดครับเปิดเลยฮะ
ใบ
เมื่อกี้พี่ตอบเลยกระดูกข้างเหรอ
หนกข้าง
เฮ้ยผมก็มองไปกระดูกข้าง
เขาตอบเนื้ออะไรฮะ
เนื้อเกส
ปิดตากระหนกข้างเนื้อผงใบลานสองห้าสองสองครับ
ฮะ โอ้โหแหมนิดเดียวจริงๆนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกครับผม
โอ้โห ผิดเนื้อผิดเนื้อไป
ผิดเนื้อครับผม
เขาผิดเนื้อ
ซึ่งแผ่นป้ายนี้เนี่ยได้ไปสี่คะแนนนะฮะตอนนี้น้องตองมีหกคะแนนนะครับส่วนน้องหนึ่งมีสิบเอ็ดคะแนนนะฮะพกรู้อยู่ไหน
โหถ้าเราเปิดหนึ่งสองนี่เราตายอ่ะตายอย่างเจ็บเลยหลวงพ่อมุมวัดมืดเลยเนี่ย
อะไรนะ
หลวงพ่อมุมวัดมืดเลยถ้าเปิดหมายเลขหนึ่ง
หลวงพ่อมุมวัดมืด
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เกมต่อไปนะฮะเป็นเกมเรียงลำดับภาพนะฮะซึ่งเดี๋ยวพี่จะมีคำใบ้ภาพขึ้นมาให้ทั้งหมดห้าภาพแต่ละภาพก็จะเป็นพระแต่ละรุ่นซึ่งเราจะไม่บอกว่าเป็นรุ่นอะไร จะให้ตองกับหนึ่งเนี่ยเรียงว่าแต่ละรุ่นเป็นปีอะไรไล่เรียงจากปีเก่าก่อนแล้วไปถึงปีใหม่เรียงไปห้ารุ่นแล้วต้องตอบด้วยว่ารุ่นนั้นชื่อรุ่นอะไรและเป็นปีอะไรโอเคไหมฮะ นั้นเรามาดูภาพทั้งหมดก่อนครับ อ่า
โอ้
ลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาได้ครับ
ผมขอตอบเลยแล้วกันครับ
อ่าครับผม
องค์แรกเป็นสมเด็จพิมพ์หูบายสีปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ด ครับเป็นลำดับที่หนึ่ง
ครับ
องค์ที่สองเป็น เหรียญกลมกลาง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นลำดับที่สองครับ
ครับ
องค์ที่สามเป็น เหรียญเสมา พัดยศหลังพัดยศปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นลำดับที่สาม
ครับ
เหรียญที่สี่เป็น เหรียญ ปกมะขามปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ รูปเหมือนเตารีดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับเป็นลำดับที่ห้าครับ
โอเค ท่าทางมั่นใจมากนะฮะโอเคนะนั้นเรามาดูเฉลยกันเลยนะซึ่งคำตอบของน้องหนึ่งนะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
โอ้ ผิดเลย
ผิดแค่นิดเดียวจริงนิดเดียวนะฮะสิทธิ์นั้นนะจะอยู่ไปที่อยู่ที่น้องตองนะครับผม
ผมมาหาเปียนะ
ยี่สิบเอ็ด
เอามีถามกันอีกแล้ว จะแข่งกันทำไมเนี่ย โอ้ ขึ้นมาเรียงเลยฮะ
เหรียญกลมกลางปีสองห้าหนึ่งสองเป็นอันดับหนึ่งครับ
อ่า อันดับหนึ่งต่อไปครับ
สมเด็จหูบายสี
ครับ
ปีสองห้าหนึ่งสี่เป็นอันดับที่สองครับ
อ่าโอเคครับ
เหรียญเสมา หลังพัดยศ ปีสองห้าหนึ่งแปดเป็นอันดับที่สามครับ
ครับ
ปกมะขาม
ครับ
ปีสองห้าสองหนึ่งเป็นอันดับที่สี่
อ่าโอเคนะฮะ
แล้วก็ รูปเหมือนหลังเตารีดปีสองห้าสองสามเป็นอันดับที่สุดท้ายครับ
ปี อ่าโอเคครับเชิญเลยครับคุณตองนะฮะคำตอบนะฮะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม น้องตองจะได้คะแนนจากแผ่นป้ายนี้นะฮะสี่คะแนนนะฮะรวมกับของเก่าเป็นหกนะฮะจะเป็นสิบคะแนนนะฮะโอเคนะฮะต่อไปนะน้องหนึ่งนะฮะเดิมทีมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะฮะก็ยังคงได้สิบเอ็ดคะแนนเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหเกมสุดท้ายนะฮะทายคุณสมบัติพระเครื่องนะว่าหลังแผ่นป้ายนี้นะเป็นพระเครื่องรุ่นอะไรนะฮะใครตอบถูกในวันนี้จะได้ห้าคะแนนนะฮะทั้งสองท่านนี้นะฮะมีคะแนนต่างกันแค่หนึ่งคะแนนนะฮะคะแนนแผ่นป้ายนี้เป็นคะแนนที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะได้เป็นตัวจริงพระเครื่องในวันนี้กันนะฮะแผ่นป้ายที่หนึ่งครับคำใบ้ฮะ พระรุ่นนี้สร้างเพียงสองเนื้อเท่านั้นเป็นเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรครับ รุ่นอะไรครับผม
จากคำใบ้นะครับพระรุ่นนี้สร้างสองเนื้อคือเนื้อใบลานและเนื้อเกสร
อ่า
ซึ่งข้อมูลที่ได้มายังน้อยครับแต่ว่าผม ขอเลือกตอบรุ่นที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วกันครับ
รุ่นอะไรครับผม
ผมขอตอบว่า
อืม
พระปิดตามหาเสน่ห์สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ
โอ้โหเพิ่งเปิดแผ่นป้ายแรกเองอะ
ใช้ใจล้วนๆนะ
ถ้าถ้าเดาถูกนี่ก็เก่งมากนะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ใช้ใจล้วนๆ
อ้าวจอดับครับผมจอดำนะฮะ error ไปเลยนะฮะ เออไปเลยฮะ ขอดูเฉลยหน่อยครับ
อ๋อ
พระมีขนาดเล็กและกระทัดรัดนะฮะต่อไปนะฮะเข้าพิธีปลุกเสกยาวนานนะฮะ ต่อไปนะฮะมีนิ้วคมและเล็บยื่นออกมานะฮะ ต่อไปเป็นพระรุ่นแรกนะฮะถูกต้องนะฮะเป็นพระปิตามหาเสน่ห์นั่นเองนะฮะ
โอ้โห
สำหรับวันนี้นะฮะ น้องหนึ่งเครื่องแกงนะเป็นผู้ชนะไปนะครับเป็นตัวจริงพระเครื่องในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเทปหน้านะฮะใครจะเป็นผู้ท้าชิงกับน้องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวฝากด้วยพี่ FC ฝากกดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆอย่างนี้นะฮะรายการตัวจริงพระเครื่องนะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะแล้วก็
หนึ่งเครื่องแกงครับ
ตองชันชวัฒน์ครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ